สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเก่งขอนแก่นวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉน กับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้วันเสาร์ตรงกับวันที่ 11 มกราคม 2568 นะครับ เป็นวันเด็กเสาร์ที่ 2 นะครับ วันเด็กแห่งชาติ แต่ว่าเราจะมารับชมวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนกันนะครับ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ยอดปิดตา <laughs> ยอดปิดตา เนื้อแดงชานหมาก เนื้อดำ เนื้อสีเขียว ยอดเต็มแล้วนะครับ ยอดเต็มแล้วอ่ะสีเขียวน่าจะเหลืออีกนะประมาณองค์ 2 องค์นะครับ ส่วนก้นโคกก็ประมาณองค์2องค์ นะครับ ส่วน เนื้อสีแดงสีดำยอดเต็มแล้วนะครับ มาอีกรอบหนึ่งก็คือยังมีนะครับ แต่ว่าเป็นอีกราคาหนึ่ง แต่สำหรับเนื้อที่เป็นเนื้อช็อกโกนะครับ เนื้อช็อกโกยังราคาเดิมนะครับ ยังราคาเดิมยังพอมีนะครับ แต่ก็เหลือไม่เยอะแล้วให้รีบทักเข้ามานะครับสำหรับท่านที่อยากร่วมบุญกับทางวัดสังฆปรีดีโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนนะครับ ตอนนี้ได้ทำการเปิดจองไว้เต็มระบบแล้ว <coughs> ส่วนพวกเนื้อทองคำเนี่ยที่เป็นหน้ากากทองคำ ข้างหลังก็เป็นทองคำนะครับ ทองคำเอามาให้หลวงพ่อท่านจารย์ ก็เปิดจองเรียบร้อยแล้วนะครับ องค์ละนะครับที่ผมมีแบ่งอยู่นะครับ องค์ละ 7,500 บาทนะครับ แล้วก็มีอีกองค์หนึ่งเป็นผงหน้าอกแตก <coughs> เป็นพระ ปิดตาเหมือนกันนะครับ คือมาเป็นเซต อันนั้นอีกนะครับ ราคาต่างหากนะครับ สำหรับท่านที่สนใจบูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนก็ให้รีบทักเข้ามานะครับ เบอร์โทรศัพท์ทางด้านนี้ เบอร์โทรและ ID Line นะครับ ผมเก่งขอนแก่น จัดส่งให้นะครับ น่าจะได้รับวัตถุมงคลช่วงประมาณกลางเดือนที่จะถึงนะครับ เพราะว่าทางวัดแจ้งแล้วจะคือตอนนี้จองหมดแล้ว เหลือแต่แค่ให้หลวงพ่อท่าน เสกปิดเสร็จทีนี้ก็จะนำ มาให้กับผู้ที่มาเขาเรียกว่าสั่งจองหรือร่วมบุญกับทางวัด นะครับพอถึงมือผมเมื่อไหร่ก็คือจะส่งให้ทันที ไม่ต้องกลัวนะครับ มียอดจริง มียอดจริงนะครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งเราจะส่งให้จริงนะครับ ตามราคานี้นะครับสำหรับเนื้อนี้ ส่วนสีแดงนะครับ ราคาไปแล้วนะครับ เต็มแล้วนะ สีดำก็เต็มนะครับ สีดำก็เต็ม สีเขียวยังพอมีนะครับ แต่ก็ราคาเพิ่มขึ้นมานะกับ ก้นคกนะครับ ก้นคก เดี๋ยวเรามาดูรายการอื่น วันนี้มีเหรียญยันตะกร้อรุ่นแรกเข้ามาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนนะครับ ออกปี 2558 เป็นเนื้อพิเศษเลย นะครับ เป็นเนื้อ rare item สำหรับเนื้อนี้นะครับ เหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญยันตะกร้อ ยันตะกร้อ ยันตะกร้อคืออะไรนี่ครับ ยันตะกร้อนี่มีหลายสำนักนะ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ มีหลายแขนงคณาจารย์ อันนี้คือในสายของพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนซึ่งเหนียวมาก รุ่นนี้มีประสบการณ์เด่นชัดนะครับ มีประสบการณ์ไม่แพ้ป่าแตกเลยนะครับ พอดีจะมีป่าแตกเข้ามาพรุ่งนี้เดี๋ยวมาทำวิดีโอให้ ตอนแรกรอว่าจะให้ทำพร้อมกัน นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวทำก่อนเพราะว่าไม่ได้ทำวิดีโอมาหลายวันแล้วนะครับ นี่คือเหรียญยันตะกร้อทองฝาบาท ทองฝาบาทนะครับ นี่คือเนื้อทองฝาบาท จำนวนการสร้าง 1,999 องค์ นะครับ เพียง 1,999 องค์สำหรับเนื้อทองฝาบาทและเนื้อทองแดง แล้วก็เนื้อทองแดง นี่นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น เหรียญยันตะกร้อเหรียญยันตะกร้อนะครับ สำหรับอันนี้จะเป็นชุดพิเศษที่ทางวัดออกนะครับ เป็นเนื้อ ยันตะกร้อเหมือนกันเดี๋ยวผมอธิบายก่อน รุ่นนี้นะครับ มีหน้ากากทองแล้วก็หน้ากากเงิน เขาจะหยิบจากเหรียญทองฝาบาทเนี่ย ออกมา200ออกมา200นะครับ200เหรียญเพื่อมาทำหน้ากากทองแบบนี้100เหรียญ แล้วก็หน้ากากเงินอีก100เหรียญ นะครับ โดยใช้เป็นเหรียญของเนื้อทองฝาบาท ซึ่งโค้ดลายเซ็นหลวงพ่อจะอยู่ทางด้านไหล่ซ้ายหลวงพ่อทางด้านขวาเหรียญเนี่ยครับ จะเป็นโค้ดคล้ายๆลายเซ็น สังเกตจะเห็นนะครับเพื่อนๆ สังเกตจะเห็นนะครับ นี่คือหน้ากากทองเป็นเหรียญ rare item เลยนะครับ เข้ามาพร้อมกับงานเลี่ยมเลน อันนี้คือเลี่ยมเลนนะ สีแดงเลี่ยมเก็บไว้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ นานๆจะออกมาเปิดแบ่งนะครับ นานๆจะออกมาเปิดให้บูชานะครับ ส่วนอันนี้เป็นงานเลี่ยมหน้ากากเลเซอร์ เป็นงานเลี่ยมหน้ากาก นี่นะครับ งานเลี่ยมหน้ากากเลเซอร์ อันนี้ออกปี 2558 ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่อยู่ทาง สนามชัยเขตด้วยจะส่งแล้วนะครับ เป็นเสือบินรุ่นแรกเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับเขาปิดไปเป็นงานเลเซอร์ขอบพระคุณมากนะครับ แล้วก็ ลูกค้าอีกท่านหนึ่งอยู่ทางระยองขอบพระคุณนะครับ ปิดยันตะกร้อนี่แหละ แต่เขาให้เราเลี่ยมเป็น3ห่วง3ห่วงนะครับ3ห่วงแบบนี้ ปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับเหรียญนั้น แกะเขาให้แกะใหม่แล้วก็ทำใหม่ด้วย นะฮะแกะแล้วก็ทำใหม่ <coughs> สำหรับงานเลี่ยม นะครับทุกท่านปีนี้ผมได้คุยกับช่างแล้วสำหรับท่านที่จะเลี่ยมงานพอดีผม ได้คุยราคาแล้วถ้าเป็นเลี่ยมเลนนี่ก็คืออยู่ที่ราคา500บาทนะครับ500บาทคือลักษณะธรรมดาพอดีคุยกับเขาว่าเราไม่ต้องแถม <laughs> นะครับไม่ต้องแถม แต่ถ้าหนาแบบนี้ราคาจะเพิ่มเป็น600สำหรับเลี่ยมเลนคือผมก็ไปคุยกับช่างให้นะครับซึ่งได้คุยกันราคาพิเศษให้ สำหรับปีนี้เราจะได้มีงานให้ตลอดเลยสำหรับท่านที่เลี่ยมกับทางผม นะครับจะให้ช่างนะครับจัดการให้แต่ถ้าหนาหนาแบบนี้อาจจะเรียก600นะครับปกติคือ ช่างเขาเรียกว่าผมเนี่ย800นะครับแต่ว่ามีแถมให้แต่ว่าเราไม่เอาแถมนะครับ เอาราคาพิเศษให้เน้นๆส่วนงานหน้ากากในราคาเดิมนะครับ450บาท เพราะว่าเป็นงานที่เขาต้องลงยาสีน้ำมันโอ้โหกลิ่นแรงนะครับกลิ่นแรง ก็ผมจะจัดการให้นะครับสำหรับท่านที่จะ เลี่ยมนะครับเผื่อบางท่านอยากเลี่ยมเลนไงอยากเลี่ยมเลนแบบเนี้ย เพราะว่าถ้าเป็นเลี่ยมพลาสติกใสธรรมดาเนี่ยก็จะโดนประมาณ150คือทั่วไป พลาสติกใสธรรมดาจะเป็นแบบนี้นี่บางๆหน่อยนะครับ แบบนี้จะมีปีก นะครับมีปีกก็ค่อนข้างจะ ถือว่ากันน้ำอยู่แล้วนะครับทุกท่านคือกันน้ำแต่ว่า บางท่านอาจจะอยากได้ความเขาเรียกว่าคงทนแล้วก็อาจจะคลาสสิกหน่อยนี่แบบนี้ นี่นะครับ แบบนี้คือเลี่ยม500นะครับ500แต่ถ้าหนาหน่อยอาจจะโดน600ซึ่งแล้วแต่ขนาดของเหรียญนะครับอย่างถ้าเป็นพวก บ้านฝางนะครับเสื้อเกาะเนี่ย ความหนาจะหนามากหนามากเลยถ้าอย่างนี้อาจจะโดนราคาเพิ่มขึ้นไปนะครับ เพิ่มขึ้นไป นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก่งขอนแก่นนะครับวันนี้ก็มาพูดคุยกันนะครับมีเหรียญหล่อรุ่นแรกนะครับผมไปเลี่ยมไว้แล้วนี่ ตั้งแต่ท่านอยู่โคราชนะครับตั้งแต่หลวงพ่อไฉนท่านอยู่โคราชเลย นี่นะครับ อันนี้เป็นหล่องูใหญ่ออกปี 2552 ปลายปี 52 นะครับคาบเกี่ยวมา 53 10 เท่าไหร่ละ15 ปีแล้วนะท่านไหนที่ชอบของดีปีลึกนะครับ รุ่นนี้สมควรเก็บอย่างมากมีไม่เยอะนะ มีไม่เยอะจำนวนการสร้างเพียง หลักร้อยองค์นะครับหลักร้อยองค์เพราะว่าเอาออกมาปี 53 เพื่อมาเขาเรียกว่าซ่อมแซมบูรณะกุฏินะครับที่หลวงพ่อท่านอยู่ที่อยู่โคราช เคยออกตอนปลายปี 52 แล้วปี 53 ให้ออกมาร่วมบุญอีกครั้งหนึ่งนี่สำหรับเหรียญเป็นงานหล่อครับหล่อแบบสวยๆโบราณอย่างนี้สวยๆเลยนะครับ ด้านหลังให้เขาพิมพ์หลวงพ่อไฉนนี่นะครับ ถือว่า นี่ใครที่ชอบนะครับ รับประกันแท้ 100% นะครับรับประกันแท้ รับประกันแท้ทุกกรณีนะครับ 100% 100% รับประกันแท้นะครับรับประกันแท้ เดี๋ยวเรามาอธิบายให้ฟัง <coughs> เหรียญที่เป็นหน้ากากเงินกับหน้ากากทองเนี่ย เขาจะจัดเป็นเซตนะครับ เซตคือเซตหนึ่งอ่ะท่านจะได้หน้ากากทองหรือหน้ากากเงินคือได้แค่องค์เดียวนะคู่พร้อมกับ เนื้อทองแดงที่ลมดำที่เขาลมดำนะครับแล้วก็เป็นเขี้ยวเสือแค่นั้นเองชุดนั้นเปิดอยู่ตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ 1,999 นะเมื่อ10 ปีที่แล้ว ไม่ใช่ว่าได้ ทอง1หน้ากากเงิน1แล้วก็ เนื้อทองแดง1เขี้ยว1ไม่ใช่นะครับคือแล้วแต่จะได้ สำหรับท่านที่ได้เป็นเนื้อหน้ากากทองคำหน้ากากทองมั้งเถอะนะครับ เป็นหน้ากากทอง ก็ถือซะว่า ดีหน่อยนะครับ แต่จำนวนการสร้างเพียงแค่100นะครับ100ตอนออกจากวัดเนี่ยเขาจะเลี่ยม เป็นทองไมคอนนะครับถ้าเกิดท่านไหนเคยดูวิดีโอผมหลายๆครั้งที่ผ่านมานะครับเขาจะเลี่ยมเป็นลักษณะแบบทองไมคอน นะครับเลี่ยมไว้เลยอันนี้คือเราก็แกะออกมาสภาพเดิมนะครับ นี่คือสภาพเดิมๆพอออกมาเนี่ยสมมติอ่ะเขาหยิบเอามาจากนี้100องค์ใช่ไหมครับเอามาลมดำเอามาลมดำนะครับลมดำเสร็จแล้วก็เป็นหน้ากากทองกับหน้ากากเงิน เดี๋ยวเรามาดูความคมชัดของพื้นเหรียญนะครับนี่ ตรงตามปกนี้นะครับเราคุยกันเหรียญนี้ท่านจะได้รับเหรียญนี้นะครับ นี่นะครับ คือคำไหนคำนั้นนะครับสามารถ เช็คเราได้นะครับเพราะว่าของเรานี่มีเครดิต เลข number อยู่ที่1195นะครับอยู่หน้านี้นะครับ1195ลักษณะที่ผมสังเกตเหมือนว่า ตั้งแต่ 1001เนี่ยแหละ เหมือนว่าเขาแยกมา100องค์ ส่วนใหญ่หน้ากากทองหน้ากากเงินอ่ะจะเริ่มต้นที่ 1001 1001นะฮะหรือว่า 1,000 จนถึง 1,200 นี่แหละ อันนี้คือที่ผมสังเกตนะครับ นี่ครับแท้ 100% นี่คือสำหรับท่านที่ชอบในลักษณะเหรียญที่หายากนะครับสร้างน้อย สร้างน้อยคือแบบนี้เลย ยันตะกร้อซึ่งหมดไปแล้วชุดหนึ่งนะที่เคยลงวิดีโอที่ผ่านมามีผู้บูชาจริงนะที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ นี่คือทำเนียบการสร้างนะครับ เพราะทองแดงที่ออกจากวัดเนี่ยที่ร่วมบุญนะครับเป็นทองแดงมันปู เป็นทองแดงผิวลุ้งเขาเรียกอะทองแดงนะ เนี่ยครับสร้าง 1,999 ส่วนทองฝาบาทก็ 1,999 แล้วก็เป็น ต่อ9รอบนะครับต่อ9รอบ ส่วนทองแดงที่ออกมาเซตกับชุดไมคอนเนี่ยเขาจะลมดำนะอันนี้คือเหรียญเนี่ยมาลม ไอ้เขาเรียกว่าลงยานะครับเนี่ย ลงยาดำบางๆสวยๆ เหรียญนี้นะครับสวยงามมากเคยผ่านมือผมมาหน้ากากทองนี่น่าจะประมาณเหรียญนี้เหรียญที่5แล้วนะ 3-4 เหรียญนี้ไปเกลี้ยงนะครับ อยู่ในสภาพสวยสำหรับท่านที่อยากได้ให้รีบทักเข้ามานะครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้เลยนี่ครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ ถ้าไหนไม่สะดวกก็ถ้าไม่เก่งโซเชียลโทร ID Line นะครับทางนี้ ส่วนปิดตาก็อย่างที่บอกนะครับเหลือไม่เยอะแล้วนะครับมีประมาณตอนนี้ ไปแล้วประมาณ30 บ้าน 40 บ้านได้นะครับ เพราะว่าบางท่านมาเอาอย่างละองค์อย่างละ2ก็มีนะครับ อย่างละ2นะครับ บางท่านสั่งเลี่ยม ถ้าเกิดท่านไหนสั่งเลี่ยมก็จะช้าหน่อยนะครับ พอได้รับมาก็ต้องส่งเลี่ยม แต่เราจะส่งให้แน่นอนครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าประจำนะ ลูกค้าประจำ เพราะว่าผมโน้ตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ รอแต่แค่ปริ้นชื่อออกมาเท่านั้น ส่วนท่านไหนอยากได้5พยัคฆ์ 5พยัคฆ์มีครบนะ ทองแดงลมดำ ทองแดงลมดำปอกลูกปืนนะครับ ยาดำ ยาแดง สัตตะนะครับ มีครบ นี่คือเหรียญยอดนิยม 5พยัคฆ์สยบไพรี 5พยัคฆ์สยบไพรีนะครับ นี่คือทองแดงลมดำนะ สวยๆ หลายๆท่านโทรมาก็จะให้เราแนะนำรุ่นนิยม นะครับ งบบัตเจ็ตเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เนาะ 1,000 กว่าบาท 2,000 อย่างนี้ก็มีนะครับ เราก็จะแนะนำเหรียญ เหรียญ ที่ เขานิยมกัน ซึ่ง เหรียญมีประสบการณ์ด้วย แล้วก็ออกแบบได้สวยงามนะครับ ใช้พุทธคุณได้ดีนะครับสำหรับ5พยัคฆ์สยบไพรี นะครับ5พยัคฆ์สยบไพรี ยันตะกร้อตะกร้อปู่เจ้าก็มีนะครับ นี่เนื้อเงินนะ ลูกอม มนต์เสน่ห์ปู่เจ้า นี่คือเนื้อเงินออกปี 2561 รุ่นนี้ไม่มีดัมเมอร์นะครับ ออกวัดคุณากรจะเป็นโค้ด ลูกนี้เนื้อเงินนะ หายาก หายากนะครับ หายาก หายาก ส่วนวัตถุมงคลของหลวงพ่อที่จะออกมาปีนี้ก็ตอนล่าสุดก็คือปิดตาเนาะ เดี๋ยวจัดส่งให้ถ้าถึงมือแน่นอน 1,000,000% อยู่แล้วนะครับ ยอดเรามียอดจริง ส่วนพญานาคนี่ เนื้อเงินหน้ากากทองคำ ทองนี่คือทอง 96.5 นะครับ ยิงเปอร์เซ็นต์ ทางวัดยิงเปอร์เซ็นต์ให้ดูเลยนะ ตอนไหนที่ท่านที่เขาจอง ไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองคำหรือหน้ากากทองคำ ตอนนั้นทองอยู่ที่แค่ 20,000 กว่าบาทด้วยนะ ต่อบาทนะ ตอนนั้นนะครับ วันนี้คือ เนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ สวยๆสำหรับ9อธิบดีนาคราช ถ้าอยากให้ แกะแล้วไปเลี่ยมเลนไม่แน่นะ ก็คือเลี่ยมเลน500 บาทนะครับ500 บาทสำหรับท่านที่จะเลี่ยม เลนคือแบบนี้นะครับ นี่หนาๆลักษณะหนาคงทนนะครับ ลักษณะหนาคงทน ยังมี เสื้อเกาะบ้านฝาง เสมาเสืออมตะ อันนี้ก็ไปเลี่ยมเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าป่าแตกเข้ามาแล้วถ้าเกิดผมมีเวลาเดี๋ยวผมมา ทำวิดีโอให้นะครับมาไลฟ์ให้ดูเพราะว่า ผมนี่ก็ไปธุระต่างจังหวัดบ่อยช่วงนี้นะครับเพิ่งกลับมาจากโคราชนะครับไปโคราช4 คืนนะครับกลับมาวันศุกร์คือเมื่อวานวันนี้วันเสาร์นะครับ วันนี้วันเสาร์นี่คือเหรียญเสมาเสือมตะนะครับ ท่านไหนที่อยากได้นะครับนี่จัดเลยให้เป็นของขวัญตัวเองนะครับ เก็บก็ได้บูชาก็ดีนะครับบูชาไว้ใช้พุทธคุณนะครับ เหรียญแท้ต้องแบบนี้นะ นะครับ เขาเอาพิมพ์ของเนื้อเงินนี่แหละไปถอดพิมพ์แล้วทำเป็นเนื้อทองแดงเก๊ออกมานะครับ เนื้อทองแดงจะไม่มีโค้ดตรงนี้นะ นี่คือโค้ดเนื้อเงินเนี่ย นะครับ ที่ว่าเขาตอกพิเศษนะครับ ตอกพิเศษนี่เลี่ยมเลนนะครับ แต่ถ้าหนาก็จะประมาณ600ที่คุยนะครับ ถ้า standard แบบนี้เอา500ล้วนๆเลยนะครับ สำหรับงานเลี่ยนงานเลี่ยมนะครับตั้งแต่ปีนี้ไปนะครับ จัด ท่านไหนที่ชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นงานถ้าเลี่ยมพลาสติกธรรมดาแบบนี้ก็150 บาท150 บาทครับ150เลี่ยมกันน้ำก็คือทั่วไปแหละผมว่านะ ที่ว่าเขาเลี่ยมนะครับทั่วไปก็ราคาแบบนี้นะครับกันน้ำแต่ว่า ความคงทนก็นะ ก็จะไม่หนาเหมือนงานเลน นะครับ งานเลมวันนี้อ่ะพอประมาณแล้วเราคุยกัน ส่วนอย่างที่ผมเรียนนะครับผมสีแดงตอนนี้ราคาไป800นะ ราคาไป800ผ้าปิดตานะครับสีดำ เท่าไหร่วะสีดำ950สีเขียว1,150นะครับ ก้นโคก1,950นะครับอันนี้คือยังราคาเดิมสำหรับตัวนี้นะครับ450 บาท รุ่น เสือปิดตานะครับพระปิดตา พระปิดตานะครับด้านหลังเป็นสอหัวขาด พระปิดตาก็คือพุทธคุณเด่นชัดอยู่แล้วนะครับทางด้านเขาเรียกว่าเมตตามหานิยม คือหลับตานึกนะครับขอโชคขอลาภนะครับขอให้มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามานะครับอธิษฐานจิตนะครับขอให้มีแต่สิ่งที่ดีนะครับเจริญก้าวหน้าขอให้ครูบาอาจารย์นะครับทำให้เราเนี่ย พบเจอแต่สิ่งที่ดีนะครับ พบเจอแต่สิ่งที่ดีแล้วก็ปกปักคุ้มครองไม่ให้สิ่งชั่วร้ายเข้ามาด้วยซึ่งการปิด นะครับเขาเรียกว่ากลับร้ายให้กลายเป็นดีนะครับ ส่วนปิดตานี่ก็คือขอนะครับเป็นการอธิษฐานขอต่อครูนะครับขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ว่าขอพบนะครับให้เจอแต่โชคลาภหรือสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลในชีวิตนะครับ แล้วพบกันนะครับก็ เร็วๆนี้แบบออกแล้ว ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับรอหลวงพ่อเสกปิดเท่านั้น ซึ่งผมก็ยังไม่แน่ชัดเพราะว่าวันนี้ ทางวัดก็แจ้งว่าหลวงพ่อได้เดินทางไปที่สุรินทร์นะครับไป เรียกว่า พระอาจารย์เสกสรรท่านบิดาเสีย หลวงพ่อท่านก็ไปเขาเรียกว่าไปให้กำลังใจเอาง่ายๆนะครับ ไปให้กำลังใจนะครับ ต่อ เขาเรียกว่า ลูกศิษย์นะครับ ต่อลูกศิษย์ซึ่งเป็นพระเหมือนกันนะครับ ก็ไปให้กำลัง